เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราบังเอิญไปเห็นเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะกลายเป็นคดีใหญ่ขึ้นมา เราจะกล้าเป็นพยานหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องการคุ้มครองพยานในประเทศไทย ว่าจริง ๆ แล้วมันมีอยู่จริงไหม แล้วมันจะช่วยเราได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องไปให้การในคดีที่มันอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เนี่ยคำถามแรกเลยที่มันแวบขึ้นมาในหัว ก็คงไม่ใช่แค่เรื่องของความถูกความผิด แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็คนที่เรารักจริงไหมครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาให้คำตอบเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย ในพระราชบัญญัติคุ้มครองพยาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขาบอกไว้เลยครับว่า คุณจะได้รับการคุ้มครอง นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนเลย เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้ทุกคน กล้าที่จะลุกขึ้นมาเพื่อความยุติธรรมครับ ซึ่งไอการคุ้มครองที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่ว่าเป็นสิทธิที่กฎหมายรับรองเอาไว้เลย งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครกันบ้างที่จะเข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองนี้ คือคำว่า พยานตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ความหมายมันกว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย ไม่ใช่แค่คนที่เห็นเหตุการณ์อย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงคนที่ให้ข้อมูลกับตำรวจอัยการ หรือว่าศาล หรือแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเชิญมาให้ความเห็นในคดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพยานที่ต้องได้รับการคุ้มครองเหมือนกันหมดเลยครับ แต่มีข้อแม้สำคัญข้อหนึ่งที่ต้องรู้เอาไว้เลยนะครับ กฎหมายนี้เนี่ยเขาไม่ได้คุ้มครองจำเลย ในคดีที่อาจจะพยายามอ้างตัวเองว่าเป็นพยาน เพื่อผลประโยชน์ในคดีของตัวเองนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่กฎหมายเขาขีดเส้นเอาไว้ชัดเจนเลย เพื่อป้องกันการใช้ช่องโหว่ครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่าใครคือพยานคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วกฎหมายให้สิทธิอะไรกับเราบ้าง มาดูกันครับว่าสิทธิเหล่านี้จะช่วยให้เรามั่นใจขึ้นได้ยังไง นี่คือสิทธิพื้นฐาน ห้า ข้อหลักๆ ที่พยานทุกคนจะได้รับเลยนะครับ ข้อที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือข้อแรกเลย การคุ้มครองความปลอดภัย ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ตัวพยานคนเดียวนะ แต่ยังรวมไปถึงครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องค่าตอบแทน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นจากมาตรการคุ้มครอง อืม เรียกว่าดูแลกันแบบครบวงจรจริง ๆ ครับ ทีนี้การคุ้มครองที่ว่ามาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะ แต่กฎหมายยังออกแบบมาให้มันเหมาะกับระดับความเสี่ยงของแต่ละคดีด้วย โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ระดับ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยครับ จะเห็นว่าการคุ้มครองเนี่ยมันแบ่งเป็น สอง ระดับชัดเจนเลยนะครับ มาตรการทั่วไปก็คือสำหรับคดีอาญาทั่วๆไป ที่เริ่มมีการข่มขู่คุกคาม ส่วนมาตรการพิเศษ อันนี้จะเก็บไว้สำหรับคดีที่ร้ายแรงมากๆจริง ๆ อย่างพวกคดียาเสพติด หรือคดีผู้มีอิทธิพล ซึ่งอำนาจในการอนุมัติก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย และมาตรการต่างๆ ก็จะเข้มข้นกว่ามากเลยครับ แล้วคดีแบบไหนล่ะครับ ที่มันจะร้ายแรงพอที่จะเข้าข่ายมาตรการพิเศษได้ เรื่องนี้กฎหมายเขาก็ระบุประเภทคดีเอาไว้แบบชัดเจนเลยครับ นี่คือกลุ่มคดีที่กฎหมายมองว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติด ฟอกเงิน คอร์รัปชัน หรือว่าคดีที่ไปกระทบกับความมั่นคงของชาติ จะเห็นเลยว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ที่มักจะมีเครือข่ายใหญ่โต หรือว่าส่งผลกระทบในวงกว้างทั้งนั้นเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจสิทธิ์แล้วก็ระดับการคุ้มครองแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ เนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง มาดูขั้นตอนกันเลยครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยสรุปง่ายๆได้ใน สี่ ขั้นตอนนี้เลยครับ ก็คือเริ่มจากการไปยื่นคำร้อง แล้วก็รอการพิจารณา แล้วก็จะเริ่มคุ้มครองทันทีที่ได้รับการอนุมัติ แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือข้อ สี่ ครับ ถ้าหากว่าคำร้องของเราถูกปฏิเสธ เรายังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ต่อศาลได้ภายใน สามสิบ วันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราต้องรักษากันไว้เลย เอาละครับ มาถึงข้อมูลที่สำคัญแล้วก็นำไปใช้ได้จริงที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราหรือว่าคนที่เรารู้จักต้องการความช่วยเหลือเนี่ย จะต้องไปติดต่อที่ไหนได้บ้าง เบอร์นี้ควรจะจำหรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์เลยนะครับ สายด่วนกระทรวงยุติธรรม หนึ่ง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  แล้วก็กด เจ็ดเจ็ด เป็นช่องทางที่ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดเลย ในการติดต่อเพื่อขอคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด ส่วนใครที่สะดวกเดินทางในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อได้โดยตรงเลยที่สำนักงานคุ้มครองพยาน ซึ่งก็จะตั้งอยู่ที่อาคารกระทรวงยุติธรรม บนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าระบบนี้เขาออกแบบมาให้เข้าถึงได้ทั่วประเทศเลย สามารถไปที่คลินิกยุติธรรมนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศได้เลย รับรองว่าความช่วยเหลืออยู่ไม่ไกลแน่นอนครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ กฎหมายคุ้มครองพยานเนี่ยก็เป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่ง แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินหน้าต่อไปได้ ก็คือเสียงของคนที่กล้าจะพูดความจริงออกมาคำถามสุดท้ายมันเลยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ากฎหมายพร้อมแล้วหรือยัง แต่อยู่ที่ว่าสังคมของเราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของเสียงนั้นแล้วหรือยัง